ามครับ
สวัสดีครับ ผมมาเยี่ยมสวน มะละกอของคุณป้าอะไรครับ
ป้ามาลัย
ป้ามาลัยอันนี้อยู่ที่ลานกระบือเนาะ
จ้า
คุณป้ามาลัยเริ่มทำมะละกอนะครับ ปีแรก
ปีแรกอยู่
600 ต้น ครับ ก็เริ่มฉีดผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนของเรานะครับ ก็มีเกตกรีนแล้วก็ปุ๋ยเกรด6 20 30 และตัวสำคัญที่ผมเอามาแนะนำคุณป้าคือตัวท็อปเอ็น นะครับ แล้วมีโบโลแคร์ตัวหนึ่งก็ต้องบอกว่าตัวท็อปเอ็นตัวนี้นะครับ30 10 10เนี่ย นะครับก็จะได้ผลนี่ฮะออกแบบนี้แล้วก็นะครับชุดใหม่ที่ออกมาเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามนะครั้งต่อไปด้วยนะครับนะมันจะเป็นแบบนี้หมดเลยมันจะได้แบบ A แบบนี้หมดเลย เพราะว่าตัวท็อป N บวกปุ๋ยเกรด30 10 10เนี่ยจะทำให้ผลผลิตนะครับสม่ำเสมอนะครับออกมาได้เกรด A หมดนะครับตรงนี้แล้วก็6 20 30นะครับ6 20 30นะครับตัว 20เนี่ยคุณป้าบอกว่าดอกชุดใหม่ออกมาสดชื่นดี แล้วก็น่าจะได้ผลที่ดกนะครับ ตรงนี้นะมากๆเช่นกันนะครับนะก็จะได้เก็บอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับนะก็จะติดตามตอนต่อไปเนาะสวนคุณป้ามี 600 ต้นนะครับ ก็ขอให้ได้เป็นเงินแสนเงินล้านนะคุณป้า
จ้าจ้า
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค ครับ